ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะด้านหลังของดิฉันตอนนี้ท้องฟ้าครึ้มตลอดทั้งวันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเมื่อคืนฝนก็ตกรวมถึงเวลานี้ฝนก็ยังไม่หยุดตกเลยนะคะจุดพิกัดตำบลควนรังตรงนี้ถือว่าเป็นเสมือนไข่แดงค่ะที่น้ำยังไม่ท่วมแต่ก็ใกล้ท่วมแล้วเนื่องจากว่าพื้นที่รอบนอกนั้นน้ำได้ท่วมหมดเลยค่ะกระแสไฟฟ้าของโรงแรมแห่งนี้นะคะถูกตัดตั้งแต่ประมาณช่วงเวลาตีหนึ่งที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงเวลานี้ไฟก็ยังไม่ติดนะคะเจ้าของโรงแรมใช้วิธีการใช้รถเจนในการปั่นไฟโดยใช้น้ำมันแทนค่ะและก็เมื่อสักครู่นี้จากการพูดคุยคือน้ำมันใกล้ที่จะหมดแล้วด้วยนะคะจึงมีการวางแผนค่ะอาจจะต้องสลับเวลาในการจ่ายไฟให้กับผู้ที่พักโรงแรมแห่งนี้ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ประสบภัยมาพักโรงแรมนี้ค่ะ ให้เล่าย้อนกลับไปนะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะปรากฏว่ามีประชาชนหลายคนต้องใช้สนามบินเป็นที่หลับนอนหลังไฟล์บินลงหาดใหญ่ยังไม่สามารถกลับเข้าบ้านได้ค่ะส่วนรถของทหารที่คอยรับประชาชน1คันนั่งได้ประมาณสัก30คนก็ยังไม่สามารถรองรับกับจำนวนของประชากรได้เช่นกันทำให้เมื่อคืนนี้ค่ะมีประชาชนติดอยู่ในสนามบินไม่น้อยกว่า100คนคาดว่าเช้าวันนี้น่าจะมีการประเมินสถานการณ์และก็ทยอยส่งให้ชาวบ้านถึงบ้านแต่ถ้าหากใครอยู่ในโซนหาดใหญ่ชั้นในรถยกสูงยังไม่สามารถเข้าได้นะคะ ขณะที่ตลอดทั้งคืนค่ะทีมงานจิตอาสาหลายทีมพยายามระดมเข้าช่วยชาวบ้านแต่ก็พบปัญหาค่ะว่าไม่สามารถช่วยได้ทุกคนเนื่องจากว่าประชาชนติดอยู่ในซอยย่อยที่มีน้ำไหลแรงจำนวนมากและหลายๆคนก็รอการช่วยเหลืออยู่ค่ะ เช้านี้ค่ะไทย PBS ได้ข้อมูลจากทีมงานของคุณนาครศิลาชัยหรือว่าพี่เปิ้ลนาครค่ะหนึ่งในทีมจิตอาสาลงพื้นที่ช่วยชาวบ้านที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเล่าว่าจุดที่ขับเรือเจ็ตสกีฝ่ากระแสน้ำแรงเนี่ยเข้าไปช่วยคือเขต 8 หาดใหญ่ในตลาดตันหยงเป็นซอยย่อยแยกเล็กๆค่ะพบว่าในซอยนั้นมีประชาชนติดค้างอยู่บนหลังคาประมาณสัก 20 จุดได้คาดการณ์นะคะว่ามีประชาชนรวมๆกันแล้วประมาณ100 กว่าคนขอความช่วยเหลือค่ะบางคนไม่มีข้าวกินไม่มีน้ำดื่มมา2วันติดกันแล้วตากฝนอยู่บนหลังคาจากการสังเกตของทีมงานของคุณเปิ้ลนาครพบว่ามีทั้งคนแก่และเด็กเล็กติดอยู่บนหลังคาด้วยคือทีมเจ็ตสกีไม่สามารถช่วยเหลือได้หมดทุกคนส่วนสายของวันนี้ค่ะมีการประเมินแผนหน้างานและอาจจะกลับเข้าไปช่วยในซอยนั้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังพบปัญหาสัญญาณโทรศัพท์อ่อนนะคะทำให้เมื่อเข้าไปจุดที่ชาวบ้านขอความช่วยเหลือไม่สามารถระบุพิกัดหรือติดต่อผู้ขอความช่วยเหลือได้อีกค่ะ ส่วนศูนย์พยาบาลอำนวยการโรงพยาบาลสนามขาดแคลนอีกจำนวนมากทีมจิตอาสาหลายคนค่ะเขาช่วยชาวบ้านออกมาได้แล้วแต่ปรากฏว่าช่วยออกมาไม่มีโรงพยาบาลรองรับทำให้ชาวบ้านร้องขอกลับเข้าไปอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมทำให้ทีมงานจิตอาสาต้องพาชาวบ้านกลับเข้าอีกค่ะ คุณผู้ชมคะการต้องการความช่วยเหลือหน้างานณเวลานี้ที่ทีมไทย PBS พบและประเมินได้คือชาวบ้านต้องการศูนย์อพยพเพิ่มเติมในจุดไข่แดงที่ฉันอยู่ณเวลานี้รวมถึงต้องการโรงพยาบาลสนามด้วยนะคะและก็ต้องการการประชาสัมพันธ์จากสาธารณสุขจังหวัดค่ะเมื่อเกิดเจ็บป่วยหรือว่าเกิดเคสฉุกเฉินต้องไปที่ไหนกันแน่ค่ะ